ไม่ไหวอย่าฝืน ชาวเน็ตถล่มไอจีแม่หมู สงสารใบเฟิร์นอย่าทำแบบนี้กับเธอ ยังคงเป็นที่จับตาของบรรดาชาวเน็ตสำหรับเรื่องราวความรักของคู่พระนางใบเฟิร์นพิมพ์ชนกและหวานใจนาย ณภัทร ประเด็นเรื่องที่แม่หมูพิมพ์ผกานั้นได้อันฟอลโล่ไอจีของทั้งสองคน และคนรอบข้างของใบเฟิร์นทำหลายคนนั้นตกอกตกใจกลัวว่าจะมีผลกระทบกับความสัมพันธ์ของใบเฟิร์นและนาย ล่าสุดดูเหมือนว่าชาวเน็ตเนี่ยจะแบ่งฝั่งกันแล้วล่ะค่ะ โดยรูปล่าสุดในอินสตาแกรมของแม่หมูนั้นก็มีชาวเน็ตนั้นเข้าไปคอมเมนต์ว่า ไม่ไหวอย่าฝืน บอกให้ลูกปล่อยใบไปเถอะ ให้ใบไปเจอคนอื่นเถอะ กับนายคงไม่ใช่เนื้อคู่กัน และคอมเมนต์ที่ว่า ตอนนี้เราไม่อยากเห็นใบอยู่กับนายเลย กลัวว่าจะมาโยงข่าวว่าปล่อยให้แม่อยู่คนเดียวอีก เห็นใบลงรูปลงคลิปก็กลัวว่าไปกับนาย กลัวดราม่าไปหมดเลยตอนนี้ อยากให้ใบกลับไปโสดหรือไปคบคนอื่นแล้วอะ กับนายควรเป็นแค่เพื่อนก็ดีอยู่แล้ว และแม่หมูตัดอนาคตนายเลยก็ได้นะคะ ไม่ต้องให้นายมีครอบครัว ไม่ต้องให้นายใช้ชีวิตหรอกค่ะ ให้นายอยู่กับแม่หมูกินนมแม่จนแก่ไปเลยก็ได้ค่ะ แม่จะได้ไม่เหงา ไม่ต้องให้นายพบเจอใครเลยก็ดีนะคะ จะได้สบายใจแม่ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ